สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะฮะ กับ Hero Monkey King นั่นเองนะครับ เป็นมังคีเลนกลางนะ เรียบร้อยบนโดน โดน ulti ด้วยปะนะไม่โดนใช่ไหมโดนแค่ ulti บัตรอะ
Hey, stop touching that, you.
ก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เลย
Touching that, you.
ทีมผมค่อนข้างจะโอ้โหก็นั่นแหละทุกคน HON มันเป็นซะอย่างเงี้ย ผมถึงไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเองหรือฝั่งเขานะ
Excellent. Hey man, check this out. Excellent. Kamikaze. Yeah, let's grind.
ถ้าสังคมเกมมันดีคนมันก็ต้องดีตามคุณภาพเกมไว้นี่คือแบบเกมก็ยังดีอยู่แต่สังคมเกมแม่งไม่ดีแล้วอะ
บนบนพี่ เอาบนดิ
เข้าใจที่ผมอธิบายหรือว่าสื่อไปใช่ปะ
Excellent.
ศัตรูหาย
ถ้าอยากให้คนกลับมาเล่นอะมันต้อง <laughs> พูดไปก็เท่านั้นปะ
ช่วยแล้ว
I'll wipe you out.
มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
This'll be rad, man.
มันติดอะไรวะ
Excellent.
สัตว์ดังเก็นเข้ามาโอ้โห
Hey man, check this out.
ห้าตัวพี่
This'll be rad, man.
ดังเคนเวลแปดระวังเขาได้เราในป้อมนะเว้ย
Cowabunga. Hey man, check this out.
พี่กลับกลางก่อนแล้วกัน
ไม่อยู่แล้ว
ใช่
Yeah, let's grind. Hey man, check
เดโวเขาก็ยืนไม่ได้เพราะว่าโดนดังเคนเตะรัวๆเลย
Yeah, let's grind.
พี่วอนรุนไง
Cowabunga.
มันก็จะมีคนประเภทแบบว่า ก็มันเป็นซะอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราจะนี่ ก็คุณปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไง
To the boneyard. Hey man, check this out.
สำหรับผมมันต้องดีกว่านี้ดิ ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ดิ
Super awesome
เอาไปพี่เล่นได้นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะปล่อยเลยตามเลย
Hey, stop touching that, you.
โอ้อยู่นู่นละ
Yeah, let's grind.
Hey, stop touching that, you...
ปล่อยไปไม่ต้องไปคุยกับมันไอ้เหี้ย
พี่ไม่คุยแล้ว
มันโรคจิตอะไอ้เหี้ย
ใช่
This'll be rad, man. I'll wipe you out, man.
มีทั้งเกมกูอะ ไม่น่าได้หยุดหรอก ว้าไม่มี
มีแต่ว่าไม่ได้
มายังไม่ส่งมาแล้วพี่ ผมทำสนับต่อนะครับสนับได้ก็น่าจะนัว
This deserves its own anthem.
สวย
ไอ้เหี้ยมันแทรกทีเกือบครึ่งหลอดอะ
เน้นแซ่เว้ยพี่ว่าเน้นแซ่แน่ๆแหละ เอาไว้กดพี่ด้วยไง
ดีนะมันไม่กด double ฟาดอะเมื่อกี้
<laughs>
กด double ฟาดนี่ หักเลือด
ตายหรือมั้งไม่น่าตายหรอกแต่ว่าก็เจ็บอะ
Rad, man. Hey, man, check this out. Kamikaze! Cowabunga!
มันหมดยุคสมัยการเหยียดหรือว่าบูลลี่กันแล้วมัน <laughs> คนเรามันควรจะ โตตามยุคสมัยใช่ไหมพัฒนาตามกาลเวลาอันนี้แม่ง ล้าหลังย่ำอยู่กับที่
กูอันติบอกกูลาดไอ้เหี้ย
This'll be rad, man. Hey, man, check this out. To their knees! Cowabunga! This'll be rad, man. Hey, man, check this out. Take two, give nothing back.
เอาจริงผมเกลียดพวกแบบนี้
Hey, stop touching that, you...
ที่สุดเลย
มันไปพี่รูนเฮดด้วยเหี้ย ยกรอด้วย
Hellborn Tower just got wrecked. Hey, stop touching that, you...
ไม่ได้บอลถอย
แต่ว่าไม่ถึง
Hellborn Tower just got wrecked.
เดี๋ยวทำเจก่อน สี่ร้อย
ผมก็เลยถึงถามถามถึงนี่ how to เล่น HON ยังไงให้ happy <laughs> ผมรู้สึกก็หลังๆผมเล่นแล้วผมไม่มีความสุขเว้ย
ศัตรูหายไป
I can't do that.
ต่อให้คุณจะตั้งแบบ อะไรไว้สูงก็ตามแบบเฮ้ยเล่นห้าคนเน้นแบบชนะห้าตาสิบตาติด ถ้าเชื่อผมเหอะไม่มีความสุขอยู่ดีอะ
Hey, man, check
มันต้องมีเป้าหมายใช่ไหมเป้าหมายคืออะไรวะกับเกมนี้
ตอนนี้มันไม่มีแล้วเมื่อก่อนยังมีแรง
เออใช่แต่ก่อนมันมีเรื่องแรงเรื่องอะไรของรางวงของรางวัลเนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่มีไง มันก็เลยไม่มีเป้าหมายมันก็แค่แบบเราเล่นเล่นไปวันๆน่ะเออเอาให้แค่ชนะพอแล้วก็ปากดีด่าฝั่งตรงข้าม ก็แค่นั้นเอง
รีแรงมา ไม่ได้ช่วยเฮียเลย รีแรงไปด่าไอ้เหี้ยพวกเก่ง รีแรงไปปากดี ก็ตั้งแต่คลิปไอ้เหี้ยนนท์ละ ไอ้พวกไม่มีสมองเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเหยียดอะนะ
เออ เหมือนจะมีวอร์ดนะ
วอล์กแล้วเว้ย วอล์กแล้ววอล์กแล้ว ได้ปะวะ ถอยเลยถอยเลยบอลไม่เอาไม่เอา ได้ปะวะ ไม่รอดหรอก
เชี่ย ไม่ให้บัตรเข้ามาดิ
Hey, stop touching that, you...
วาดเต็มบ้าน
โซนบนน่ะเยอะ mage เขาโดนหนักแต่ว่า mage เขาจะทำสนับ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่แล้วคือมันทำมาทำไมวะ
เออไม่ mage ทำสนับอ่ะมันบวกไม่ไหวแล้วเพื่อนน่าจะทำขวานตีกระจายเว้ย
Hellborn Tower just got wrecked.
คือความหมายคืออยากรู้ว่ามึงทำมาทำไม แค่นั้นแหละ
ใช่ แค่อยากรู้อ่ะมันมันไม่มีประโยชน์ด้วยประเด็นอ่ะสนับมันมันต้องได้บวกแล้วก็ต้องบวกได้ แต่เนี่ยมันได้บวกแต่บวกไม่แบบ บวกได้เว้ยแต่บวกไม่ไหว <laughs> ก็คือเหมือนเขาไปตายแบบเนี่ยดูดิ
Engineer, hit it!
มันจะทำให้คนอื่นเล่นลำบากตามมาเว้ย สักตัว
Keep it up for more
พี่ถอยก่อนนะโดนใบเหรอ
เออไปไป มันก็ตีแรงชิบหายเลย
ไม่ได้ต่อไม่ได้ มังกรตีเราเลือดไหลเป็นน้ำเลย
วิ่งสี่ร้อย
ตันก่อนก็ได้ไหม
ไปไม่ทัน
จะลากเขาบอดทำไมวะ <laughs> กูจะมาเอามังกร
ไม่ผมจะกลับไง
ที่จะเอาเวลนะ
I think I need to step back and scream.
เดี๋ยวผมทำนูนะครับเดี๋ยวทำนูได้เดี๋ยวทำบิง เอาจริงๆว่าดอต้าถึงจะ toxic อะแต่มันก็ไม่ถึงขั้นเนี้ยจริงๆนะ
มัน toxic คำด่ามันเป็นคำคำอังกฤษไงเราไอ้นี่
มันเป็นคำ base มันเป็นคำพื้นฐานด้วยมันเป็นแบบไอ้นี่เว้ยแต่แบบ น่ะเห็นไหมขนาดความจริงมันต้อง <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าพวกนี้อ่ะมันมีปมอะไรหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ขาดความอบอุ่นแหละไอ้เหี้ยที่บ้าน ไอเนี่ยเหมือนจะสมัครเอ้ยก็ไม่สมัครไม่หรอกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ดูสกอร์ดูอะไรเขาก็ เล่นมานานอยู่ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปพูดไปอะ ถ้ามันบั่นทอนความรู้สึกก็เลิกเลิกกันไปเถอะครับ ต่อให้รักยังไงถ้าเล่นไม่มีความสุขก็ไม่มีประโยชน์ มันไกลไปว่ะปอน ใช่ไหม
ไม่ตายด้วย
พี่น่าจะได้เหรอพี่ทันอยู่
ใช่พี่
Hellborn Tower just got some skills. That avatar is too O P.
ถอยถอยถอย
เอาละ
This'll be rad, man.
มึงยุ่งเหี้ยอะไรยุ่งเหี้ยอะไรกับกูอะ มึงจะทำอะไรจะทำอะไรมันก็เรื่องดีดีเหี้ย บ่นเหี้ยเหี้ยเกมเกมควายควาย
Its own anthem.
ก็กูจะให้กูจะให้ตายอ่ะมีปัญหาปัญหาเหรอ
This'll be rad, man. Later, bro. Later, bro.
เหี้ยสิเหี้ยสิกูทั้งนั้น
Stop touching that, you.
โอเคครับผมได้นูแล้ว
Uh, bummer, bro. I can't do that.
บ่นเหี้ยอะไรไม่รู้
จริงๆผมไม่ค่อยชอบคอนเทนต์แนวนี้เท่าไหร่เลยนะจริงๆ เราแทนที่จะช่วยๆกัน
Yeah, let's grind.
อะไรก็ไม่แล้ว
Hey, man, check this out.
พกดัดก่อนครับกาดีเขาวินวอล์กเฮ้ยดังเช่นเดโมนิกเลยเหรอวะ
จะสื่อเหี้ยอะไร
บอลว่าไงวะ
Kamikaze.
โอเคเลิกกัน
Just a couple of more for epic beatboxing.
โยก หลุด มีแล้วไหมผมสวับไม่ถึงวะพี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่ skill หนึ่งไม่โดนด้วยมันเป็นช่วงระหว่างเนิน
Rad, man.
ระวังละกันนะ
ยังบิงอยู่
This'll be rad, man. I'll wipe you out, man. Cowabunga. Uh, bummer, bro. I can't do that.
สักหน่อยดิ
To the boneyard.
I see a new avatar in your future. Engineer, hit it!
Kamikaze. Excellent. I'll wipe you out, man.
กลับก่อนนะ
Yeah, let's grind.
โอเค
Hey, man, check this out.
ไอ้เหี้ยหัวกูตื้อหมดเลยออกเหี้ยแล้วไม่รู้ออกไม่เป็นแล้วเนี่ย
ทาฟ้าเปล่า
This'll be rad, man.
ทำเหรอ
อืมทำให้พี่ด้วย
Kamikaze. Hey, man, check this out.
ยิงเรา เช้าอยู่นะไอ้เหี้ยง่วงก็ ง่วง
I bet you can't do this, man.
มึงนอนแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มันไม่ตื่นไงมันยังตื่นไม่เต็มที่
อ๋อมันแบบ มันเล่นแบบอื้อๆไปเลยเนาะ
Hey, man,
ยิ่งเจอเกมแบบนี้แบบ
สมองกูตื้อเลย
supply ผมน่าจะยังไม่ขายนะเดี๋ยวเดี๋ยวขายบล็อกเอจิเพราะว่าผมจะทำ blink แล้วน่าจะทำเป็นสามสี
Hey man,
พี่เล่นตัวอะไรในบล็อกเอจีพี่อะ
ก็พี่ขายทิ้งแล้วไง
อ๋อ
Cowabunga!
แต่พี่ยังเก็บ supply ไว้
Kazi!
เดโวทำบิงเพื่อนทำอะไรหรอนูหรือว่าเจด
เจ็ดแหละ
บิง work กว่า
Excellent! This'll be rad, man.
แล้วรู้ว่าพี่เข้าผมสวับถ้าสวับพี่ทันผมได้คิวนั่นแหละ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยดังเคียน
ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
บัตร
ถอยก่อนถอยก่อน
ดังขึ้นเป็นเฮียโดนตีไป อ้อ โดนตีไม่มาสองตี
Bummer, bro. I can't do that.
มันบวกไม่ไหวไป
ไม่ละ
Cowabunga!
มันต้องค่อยๆเล่นไว้ประเด็นอะ
Later, bro.
ถ้าตัดโนไม่ทันเอ้ยแต่เตะพี่ตายได้นั่นนะ
เออเดี๋ยว
โยกไหม
Hey, stop
ฆ่าต่อได้
Give nothing back. That avatar is too O P.
วับอยู่
Hellborn Tower just got wrecked. Challenge. Wrecked like a
กำลังไปพี่แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า
บัตรเหรอ
Yeah,
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วมันเอามังกรไปด้วยนะระวัง
ไม่เห็นนะมืดวะ
เออ
Hey man, check this out.
กำลังไป
Kamikaze!
มังกรหมดแล้ว
ถีบตัวเองไปละเฮียวบิงไม่ตายใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
Cowabunga!
ระวัง
Yeah, let's grind! Ah, uh, bummer, bro. I can't do that.
แล้วเดี๋ยวเริ่มไม่ตีวะ
บัตรถีบไปละ หึ
This'll be rad,
เดี๋ยวเริ่มไม่ตีวัด
หรอ
To the boneyard!
ออกไม่ตีเลยเลย
มาร์กตัวเองมาร์กตัวเองไม่ได้ไม่ได้
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังจะสวาปเลยเห็น มีแสงข้างหลัง
ดังเคนมันถึกไป
ลุมได้อยู่มั้ง
เมดทำ บี เค บี มาเล่นด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ถอยนะ
โอเค
ไม่น่ารอดหรอ
โดนสอนตี ฆ่าแม่งเลย ตายอยู่มั้ง
Here is the challenge.
ไหววะ
เอ้ยดังขึ้น
ไม่รอดดังเคนมา
ผมบ่นทุกครั้งแทบจะไม่กดไมค์บ่นแค่ข้างนอกบ่นกับพวกพี่กับไอ้นนท์
มันก็เข้าคลิปไงอันนั้นอันนั้นใช่แต่ว่าก็ก็นั่นแหละแล้วก็บ่นกันแค่สามคนเรา
เออ ใช่
ปัญหาคือ ไม่ต้องให้เขารับรู้ถึงนิสัยหรือว่าอะไรในตัวเราก็ได้ไหม <laughs> เรื่องพวกถ้าพูดแบบบ้านๆก็สันดานนั่นแหละนั่นแหละ เก็บไว้ใช้คนเดียวเถอะ <laughs> อย่าเอาอย่างนี้เลยใช่อยู่ว่ามันเป็นโลกออนไลน์มันไม่เห็นหน้าค่าตากันนะเราก็ไม่รู้แบบอีกฝ่ายเป็นคนหน้าตายังไงนิสัยแท้จริงไง
ก็ถึงบอกไงอยากให้มันใช้บัตรประชาชนจริง ที่อยู่จริงตอนสมัคร
ไปบนถอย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 ขึ้นบนเยอะ สังคมมันจะดีขึ้นกว่านี้เยอะฮะแต่ว่าก็เกมมันก็นานมาแล้วแหละเนาะเหลือคนเล่นไม่กี่หมื่น แต่ก็อยากให้แบบช่วยกัน รักษา <laughs> รูปลักษณ์ของเกมน้อย
ยาก
บางคนเขากลับมาเล่นในช่วงปีสองปีแล้วเจอเจอทีมดีก็ดีนะแต่ว่าแม่งส่วนน้อย <laughs> ที่แบบดีๆแนะนำแบบเออถ้าตายเขาก็ให้กำลังใจเออไม่เป็นไรพลาดนิดๆหน่อยๆได้อันนี้ไม่มีฮะซ้ำเติมกันอย่างเดียวโอ้โหมึงตายว่ะมึงโง่ว่ะอย่างเงี้ยเออกระจอกว่ะอย่างเงี้ย คนมันอยากจะเล่นตรงไหนอะ เกมนี้ก็ผมก็ เมื่อวานรู้สึกว่าผมก็เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็หมดอารมณ์เล่น พี่ไม่มีดัตอะครับซื้อดัต
ต้องกลับไปกัน
เออ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไปแลดบ้านก็ได้
Hey, stop touching that, you...
ถ้ามีกระถาฟ้าพี่ว่าจะเล่นง่ายกว่านี้น่าจะพิวกว่านี้ แต่ไปเดี๋ยวก่อนก็ได้นะเดี๋ยวว้าตามไป เดี๋ยวดึงมาเรื่อยๆ
แต่มันเป็นเฮลบิง
Hey man, check this out. To the boneyard.
ทางขึ้นกัน ดึงมาดิ
ไม่ได้ก็พอ
Legion Tower just got wrecked.
ไม่ไม่ยอมดึง
Gets the double. Time and time again.
ไม่รู้กูกลับมาทำอะไรได้ไหมเนี่ยน่าจะยื้อๆ
ผมพูดว่าดึงมาดิไม่ไม่ต้อง
ประเด็นคือมันน่าจะยื้อเว้ยพี่กำลังโยกเรื่อยๆอยู่ อย่างนี้ก็เจ๊งดิ
แค่บินมันติ
เคลียร์มังกรไม่ดีกว่าวะ
โดน ได้นั่นแหละพี่
ใส่ปีกอะดิ
シリアルシンガーダブルタップ。
ยิบตะเอ้า ไม่เข้าไปโดนยกดิ
เออโคตรเป๊ะ ช่างมันเถอะเดฟได้เหรอ ตะกี้กำลังจะบิงเว้ย
มันบิงสาม
เออ ทำเดมอนิกแล้วกันครับ
Bummer, bro. I can't do that.
ชิบหายแล้วกู บัตรมา
Payback's a bitch.
Hellborn Barracks just got wrecked.
เข้าดิเข้าดิ
นั่นแหละเรียบร้อย
นี่โดนคอ โอ้โหโดนติ
มัน ไม่น่ารอดว่ะ
Engineer, hit it!
พี่รอบิงอะ
アルティメットウォーリアー。
Hellborn Barracks just got wrecked.
も う好きになった。レジェンダリーダブルタップ。
มันเล่นได้อยู่แค่คนเดียวเว้ยคนอื่นมันเล่นไม่ได้ประเด็นนะมันเสียหมดเลยอะ
Hey, stop touching that, you...
Hey man, check this out.
Hellborn Tower just got wrecked.
Cowabunga.
โอ้ยขนาด NUEZBYE มี skill blink มันยังไม่รอด เลย
Hellborn Barracks just got wrecked.
กูก้อนเลือดเหี้ย
Excellent.
Hellborn Barracks just got wrecked.
Uh, bummer, bro.
สวย
Uh, bummer, bro. I can't do that.
ต่อได้นะไว้ปอน เล่นได้นะ พี่
Kamikaze.
เจ็ดวิบิงได้
Bummer, bro. I can't do that.
มีคาราฟ้า
Cowabunga.
มันเกี่ยวใครอะ
ดิสนูพี่
ดิโน
This'll be rad, man.
ใช่ เล่นเล่นเล่นมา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 
Uh, bummer, bro. I can't do that. Totally. Excellent.
ระวังโดนฟาด
Bummer, bro. I can't do that.
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปทางไหนวะ ก็หนีบิงนะเว้ย
Yeah, let's grind.
ไปแล้ว
ใช่ไหมไปแล้ววะ หายไปสองบาร์ <laughs> ดีจริงๆ พี่แค่คลิปล่างแล้วกัน ดันกลางได้ปะ
Excellent.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Check this out.
เลิกบ่นเถอะครับนาย มันสะท้อนถึงตัวเอง
Totally. Yeah, let's grind.
น่าจะมาร์กอยู่หลังๆเลยเว้ย ไม่มีดัดวะบัตรเกิดแล้ว
มาอยู่ตรงนี้
ระวัง
ตรงไหน
Man.
ตรงที่ผมมาอะ
Yeah, let's grind.
เหรอวะ เห็นเลือดเราวะน่ะ
Cowabunga. Yeah, let's grind.
ถอยถอยถอย
กลับเลย
This'll be rad, man. Uh,
เท่าไหร่กระทาฟ้าปะ
I can't do that.
ของพี่อะ
อีกพันสาม
Yeah, let's grind. Uh, bummer,
อะไรบ่นที่อะไรมัน
I can't do
เล่นมาขนาดนี้ยังดูไม่ออกว่าจังหวะไหนเข้าได้จังหวะไหนถอยได้
Excellent.
ก็เขาเกิดก็วาร์ปกันมาอ๋อแล้วแต่นายเถอะเพื่อน ไม่อยากอธิบายให้คนที่แบบ mindset กากๆแบบนี้ฟังว่ะ
อย่าไปคุยกับมัน
Yeah, let's grind.
มันพิมพ์เก่งอะ
ไอศัพท์คำว่าหนีคนแรกของมึงคืออะไรวะ
Cowabunga. This'll be rad, man.
มึงอธิบายให้กูหน่อยดิ อธิบายไม่ได้ไม่ต้องพิมพ์นะ
Yeah, let's grind. Cowabunga.
น่าจะเข้าของอะ
Hey man, check this out. Yeah, let's grind.
โอเคแยกล่างผมน่าจะทำอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะทำสามสี่ก็ได้
ปั่นน้ำไม่ต้องเดินเร็วแล้ว
เน้นเลือดแล้วกัน
มากันในเลย
Hellborn Tower just got wrecked.
ผมว่าเกมนี้น่าจะแพ้แหละกับผู้เล่นทรงคุณวุฒิ
Super awesome skills!
สองรีเฟรชเร็ว ไม่กด บี เค บี แล้วค่ะ
มีใครตายปะ ก็ไม่มี
ผมซื้อได้พี่เล่นดิ
มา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 
เดินเส้นนะ โดนเหี้ยเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เอลบิงคือแบบพ่อ
โดนฟาด
Deserves its own anthem.
แชร์มาในป้อม ฮะอะไรวะ
เอลบิงอะ
เฮลบิงมันตายแต่มังกรมันป่วนเว้ย
น้องมันอะ
Excellent. Cowabunga! This'll be rad, man. I'll wipe you out, man.
พอมาเนี่ยเลย
กำลังไปโอ้โห
ไม่น่ารอดหรือเปล่า ไป ยาวๆยาวๆเอาไปก่อนเลย พี่ถอยยาวๆเลย นะ
I see a new avatar in your future.
ปอนรอดปะ
That avatar is too
รอดอยู่มั้ง
ได้อยู่
O P.
วิ่งยาวๆไป
Yeah, let's grind.
ว่าไหลวะน่ะ
มุมเดียวไอ้เหี้ย กูเหลืออีกมุมเดียวอ่ะ
ไม่คือเมื่อกี้มันนี่มาไม่ได้หรอวะ
Hellborn Barracks just got wrecked. Stop touching that, you... Hellborn Barracks just got wrecked.
ไอ้ เมฆตีมา นาไม่ลด
ไม่ถ้ามันมานาลิฟก็น่าจะได้อยู่มั้ง จะเข้ายังไงวะเนี่ยมังกรเดี๋ยว
Hellborn Tower just got wrecked.
ถือว่าเล่นเอามันแล้วกันนะสำหรับเกมนี้
Keep it up for more. Take you get nothing back. Super awesome skill like a
เพราะว่ายังไงมันก็แพ้แล้ว
มันแพ้ไปแล้วมันกันคีบไม่ได้ ด้วย
We are just way better than you.
เอ อมันแพ้ตั้งแต่ การออกของแล้วอ่ะ เมจทำ บี เค บี ชิ้นแรก ทำสนับแล้ว บี เค บี กะจะมาบวกฮีโร่มันบวกไม่ไหว mage อะ แล้วเป็นฮีโร่ฝั่งนู้นเป็นกายภาพเยอะมาก
เออทุกตัวเลย
มันก็จบเลยอะ <laughs> มันเข้าไปคุกวงในไม่ได้เว้ย
พระมันก็ไม่ได้แบบอะไร
อะไรมันโดดข้ามฮีโร่เองอะ
นิวบิงไอ้นี่ อันติปุ๊บก็จบแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้ว
ใช่
ลูกน้องก็ตีกายภาพ
เอาเป็นว่าสังคม HON ตอนนี้มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ว่าคนดีน้อยคนไม่ดีเยอะ
ก็กูตายน้อยแล้วนะเอ้ยกูตายเยอะแล้วนะ
กดสิบตาผมจะเจอคนดีแค่สามตา ที่เหลือเจ็ดตาก็คือนั่นแหละฮะ มันต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่แซะฝั่งตรงข้าม
กลายเป็นเรื่องปกติของฮอน
ต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างด่ากับพิมพ์ปั่นมันจะต่างกันมากเลยนะ ไอเนี่ยมันไม่ใช่ปั่นนะมันคือการด่าแล้วก็บูลลี่นะ เห็นปะพูดปุ๊บมาปั๊บเลยพวกโง่เนี่ย
พอพอนี้เหรอปะ
ปอนโหวตเหรอ
เออ
ได้ไปก่อนก็ได้
อยากกดเจอไอ้เฮียนี่อีกรอบ
ก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็ต้องไปแซะฝั่งตรงข้าม
อยู่คนละฝั่ง เอาอยู่คนละฝั่งดิ
ก็ก็ใช่ก็แซะทีมตัวเองอีกปะ
ปล่อยมันแท้ทีมมันเถอะ
Darn eight
เอาแต่มันเล่นแม่งเอาแต่มันอะ
เล่นเป็นหกร้อยกว่าตายแต่คิดได้แค่นี้โอ้ยกูจะบ้าตาย
Uh, bummer, bro. I can't do that.
กลั่นกรองออกมาหน่อยดิ เวลาพูดหรือว่าคิดอะไรอ่ะ
This'll be rad, man.
ก็รู้ว่ามันบวกไม่ไหวจะเข้าไปตายเพื่ออะไรตายอย่างนี้เสียอะไรอ่ะคุ้มอ่ะ คิดหน่อยเพื่อนนะ มีแต่ตัวแท้งอยากจะบ้าตาย
It deserves its own Hellborn tower just got take two, give nothing back like a
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก
Take two, give nothing back.
ฝากไว้สำหรับกันเบสด้วยนะครับไอ้ควาย